ลังซาดขวาประธานชนกับลังซาดช่องลำน้ำลังซาดขวาประธานชนกับลังซาดช่องลำน้ำลังซาดขวาประธานนั่นก็ลังซาดขวาประธานก้องครูบาวบานฝั่งซิงอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชกับชนกันสี่แสนสองหมื่นบาทกับสี่แสนสองหมื่นบาท เป็นดำในจอทีวีนะครับ ลังซาดช่องลำน้ำครับลังซาดช่องลำน้ำ ของนายสั้นบอดินเจ้าทงกับ อำเภอลอนมีบุญจังหวัดนครศรีธรรมราช ช่องลำน้ำตัวดำนั่นก็เราผักดำแดงแดงดำครับ ตัวแดงนี้ก็เคยชนะยกไทยมาเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดา แต่ช่องลำน้ำนี่ที่ว่าตรงนี้กับแผ่นดินมันนะครับ แผ่นดินนะฮะ ทิ้นกูนะฮะหลังจากช่องลำน้ำมา ทิ้นนุยน ราคาขึ้นที่พกน้อยๆ จากที่มา ไอ้แดงพลักไว้ นี่กดไป ป่าไปช่องลำน้ำเป็นดำนะครับ จีไป ไอ้ลังซาดดำลังซาดแดงนี่ไอ้แดงกดไป จะลองกดไป โอกอย่างเรียกต่อครับโอกอย่างเรียกต่อ เอ้ หลังซาดำกับหลังซาแดงครับ หน้าที่นี้หลังซาดำครับซ่องลำน้ำยังเป็นต่ออยู่ มาไป ไอ้แดงกัดสู้หลังซาแดงนี่ซ่องลำน้ำโตขึ้น ซ่องลำน้ำครับยังแข็งแกร่งบ้านเองครับบ้านเอง เอ้ ไม่ลอม เอ้ ลังสาดนี่มันก็สู้ ลังสาดแดงกับลังสาดแดง ต้องลำนำมันไม่กลัวบานเองกับติ้นเองกับติ้นเอง นี่ไอ้ตัวร่องผ้าไป ไอ้ดำเป็นต่อตลอดนะไอ้ต้องลำนำ ไอ้ดำเป็นต่อที่มาตลอดนะครับแต่แดงมันก็โตตอบตลอด ทำใจไปอ่ะ ไอ้แดงวันนี้เนี่ยนะ นี่ไอ้ลำน้ำป้าไป ลำน้ำตัวดำนะครับช่องลำน้ำก้องไหนไว้แชมป์ครับ นี่มันก็เคยชนะยกได้มาแล้ว ไม่ธรรมดา ไอ้แดงนะครับ นี่ ไม่ไม่มีใครกลัวใครกัน ไอ้แดงพามามีประโยชน์มีประโยชน์ มีประโยชน์ ไอ้ดำตัว ไอ้แดงแควกไว้ ไอ้แดงใจประโยชน์ไอ้แดงคือลังสาดกว่าประธานกับฝ่ามือ ลังสาดกว่าประธานจากพังสิงกับ นี่พามาพามา พามา สู้อยู่ไม่ไปน้อย นี่ไอ้แดงก็ นี่ห้อยวนไอ้ไอ้แดงพยายามพาไป นี่คลุกกันไปคลุกกันมาคลุกกันมาคลุกกันไป นี่ ใครจะต่อรอด้วยใครกัน นี่พาไป ได้แล้วต้องลำน้ำได้พาไปพาไป นี่ราชการตานชุดเด็ดชุดเด็ด ราคาไล่ลงพันสี่ร้อยไงดำนี้เป็นต่อไงซ่องลำน้ำกำลังซาซ่องลำน้ำเป็นต่อ นี่ นี่ ไม่ไปไหน ไอ้ดำเป็นต่อพันสี่ร้อยไอ้แดงไปหลัง ราคาไล่ลงพันสามแบบไม่มีลุ้นไม่มีเสี้ยวเลยครับ หลังซายังไปหน้าได้ ซ่องลำน้ำกับซ่องลำน้ำมากครับ จะเป็นควายชนะนะครับลังซาช่องลำน้ำกับลังซาช่องลำน้ำของนายสั้น บ่อดินเท่าทงกับกอเป็นควายชนะ